ทำบุญกฐินในวันนี้ก็ ทางไลน์ โอ เอ ที่ญาติโยมโอนกันเข้าไป มีอยู่สองล้านสามแสน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าบาทแปดสิบห้าสตางค์ เงินสดที่ญาติโยมทำบุญมานี้ได้หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพัน สองร้อยหกสิบสามบาท บวกกันในไลน์ โอ เอ กับเงินสดได้อยู่สามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทแปดสิบห้าสตางค์ ขอญาติโยมทุกคนก็ได้ร่วมโมทนาหล่อพระพุทโธอิติปิโสภควา ร่วมกัน ซึ่งก็ เดี๋ยว รวมกับทองวันนี้ทั้งหมดนี้จะเอาไปรวมกับ กับ ยอดที่บริจาคทองคำมา